สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคู่ที่แบบชนะการโหวตนะครับผม โดยเราจะมาทำเป็นสามพลเอกนะครับ เจอกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เซตเป็นตัวละครของกลุ่มบิ๊กมัมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามตัวนั้นมันจะเป็นคาตาคุริแคคเกอร์ และก็ ไอแคนดี้นะครับผม ก็ทั้งสามตัวละครจะตีแบบไม่มีหินนะครับผม ก็คือไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือเป็นตัวละครเปล่าๆทั้งนั้นเนาะ เพราะว่าเราจะแบบตีกันแบบนี้มันถึงจะเห็นประสิทธิภาพของตัวละครนะครับผม ส่วนฝั่งของสามพลเอกนะครับผม ก็จะไม่มีหินเหมือนกัน ผมเซตมาเรียบร้อยจะตีทั้งหมดห้ารอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบฝ่ายไหนมันจะเป็นฝ่ายชนะก็คือถ้าชนะสามในห้านี้ ผมจะถือว่าฝั่งนั้นเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับผม นี่ก็ชนะสามในห้าก็ถือว่าชนะไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรอบที่หนึ่งกันเลยนะครับผมว่าพลเอกจะสามารถไปสู้กับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมได้หรือเปล่านะครับผม มาถึงปั๊บ โอ้โหไอโดคาตาคุริแม่งจับจับแบบโหดมากเลยเนาะ เกรียนเกินคาตาคุรินี่แบบถือว่าเป็นตัวที่แบบตีคนเกรียนที่สุดแล้วนะสำหรับตัวของผมผมคิดว่านะครับผม ก็คือมันมีหลบหลีกไงเนี่ย ไม่โดนอะไรเลยนะครับผม ไม่โดนคุซัน ไม่โดนอาไคนุ คือไม่โดนสถานะผิดปกติใดๆทั้งสิ้นน่ะ แม่งเกรียนชิบหายเลย ปั๊บ โอ้โห ต่อย ต่อยไม่โดนด้วย มันเปิดหลบหลีกไง เรียบร้อย หลับไปแล้วสองนะครับผม ไอ้ไคนุนี้ก็น่าจะถึกขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมีเปิดโล่ดูดซับความเสียหาย แล้วก็เป็นตัวละครสายแท้งด้วยเนี่ย ก็เลยน่าจะยืนได้นานขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะพ้น คาตาคุริไปได้นะผมว่า เดี๋ยวเนี่ยมานาไม่มีใช้เลยนะครับผม มันจับปุ๊บดูมานาลดหายหมดเลยอ่ะ คือมันดูดนี่เต็มหลอดเลยนะครับ สมมติมานาเราเต็มหลอดแล้ว เราเตรียมพร้อมที่จะใช้ skill แต่ว่าเจอคาตาคุริจับพอดีคือแบบ หมดหลอดเลยนะ มันเกรียนมากนะครับผม ยิ่งไปเล่นกับโซโลโจโร่เล่นกับหนวดดำอย่างนี้คือแบบมึงเอ้ย ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ต้องมีมานาใช้หรอกครับผม สายดูดมานานี่เอง ก็ดีกว่าเราไปเล่นสายใบไง มันจะมีแบบเรือก็มีเรือใบเหมือนกัน แต่ว่าเรือไอ ถ้าเล่นแบบดูดมานาอยู่แล้ว ผมว่ามันจะดีกว่าไปเล่นสายใบนะครับผม ปั๊บโห damage เป็นล้านเลยเหรอ มันตียังไงได้เป็นล้านวะ ตัวละครสามตัวเลือดเป็นล้านเลยเหรอ เราไม่มีดูดเลือดนะ ขึ้นได้เป็นล้านเลยเหรอ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูรอบที่สองดีกว่า รอบแรกก็จบไปแล้วนะครับผม กลุ่มบิ๊กมัมแม่งเจ๋งกว่า มาดูดิ แม่งแบบคาตาคุริจับแล้วไม่พอนะครับผม แคนดี้เร็วกว่านะครับ แม่งแคนดี้จับก่อนเลย อาไคนุเราไม่ได้เปิดโล่เลยนะ มาถึงเจอแคนดี้จับ ปั๊บ โห เหมือนจะไม่ไหวว่ะ แม่งแบบ คิซึรุเราจะตายแล้ว มัน มันติด critical ด้วยเนาะ คาตาคุริอ่ะ ขนาดยังไม่ได้ใส่หิน critical นะครับผม โอกาส critical มันยังมีเยอะเลยอ่ะ ถ้าสมมติผมเอาไปใส่ critical หนึ่งชิ้น ตีเร็วหนึ่งชิ้น ต้านสะท้อนหนึ่งชิ้นนี้ก็ โอ้โห โหดมากๆเลยนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เหลือแต่อาคายนุอีกแล้วนะครับ แม่งแบบไม่ไหวจริงๆว่ะ ปั๊บ ดูจับต่อเนื่องเลยนะ โบเข้าให้โหต่อยไม่เข้า เรียบร้อยว่ะแม่งโอกาสที่ฝั่งในของทหารเรือนี่แบบน่าจะไม่มีโอกาสชนะเลยก็ผมเอากลุ่มหมวกฟางเจอกับคาตาคุริกลุ่มหมวกฟางชนะเนาะแล้วก็ผมเหมือนผมเคยเอาไอ้ กลุ่มหมวกฟางเจอกับสามพลเรือเอกแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าคู่ไหนชนะไปก็เดี๋ยวลองย้อนไปดูกันก็ได้เนาะและสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะสู้คาตาคุริไม่ได้แล้วนะครับผมกลุ่มบิ๊กมาบิ๊กมัมน่าจะชนะขาดลอยเลยอะ น่าจะไม่ไหวนะครับโอกาสที่จะสู้ได้น่าจะไม่มีเลยเนาะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาตัวละครอื่นมาช่วยดีกว่านะครับผมจะเอาเป็น ฟูจิโทระละกันเพราะว่าฟูจิอ่ะมันจะเป็นตัวละครสายเอ้ยมันจะเป็นอยู่ในพลเรือเอกด้วยนะครับเดี๋ยวขอถอดหินก่อนนี่ไม่มีหินไม่มีอาวุธเหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะเอาตัวเปล่าๆเลยเนาะ ความกลับมาก็เราจะแทนแทนตัวอะไรดีแทนคิซารุแล้วกันเพราะว่าคิซารุอ่ะ มันเป็นเหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะมันจะมีแค่แบบลด damage เฉยๆนะครับผมงั้นเราแทนคิซารุเลย ไหนล่ะ นี่ อ๋องั้นแสดงว่าแม่งยี่สิบฮาคิทั้งสามตัวเลยนี่หว่าก็มาดูนะครับผมสามพลเรือเอกที่เป็นฟูจิโอ้โหไม่ได้เปิดโล่เลย แม่งเกินไปคาตาคุริมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรออ๋อมันเป็นแคนนี่กับแคคเกอร์นี่หว่าแคนนี่กับแคคเกอร์นี่แบบทำให้ฟูจิเปิดโล่ไม่ได้เลยนะครับผมพอแบบ ฟูจิเปิดโล่ไม่ได้นี่มันเหมือนไร้ประโยชน์ไปเลยว่ะดูนะครับผมมันเกรียนแค่ไหนคาตาคุริอ่ะตัวอื่นโดนผลักแต่มันไม่โดนนะครับผมโคตรเกรียนเลยเนี่ยดูนะ พอฟูจิมันผลักปั๊บ กระเด็นถอยหลังเนี่ยทำให้แบบคุซันไม่สามารถที่จะแช่แข็งตัวละครแถวหลังได้ไงก็คือถ้ามันโดนผลักไปสามตัวเลยคุซันมันจะแช่แบบ แช่ทั้งสามได้ก็คือจบเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีหินไงก็คือมันจะแช่นี่แบบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เรียบร้อยว่ะถึงเอาฟูจิมาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะผมเพราะว่าคาตาคุริมันเกรียนชิบหายเลย ก็น่าจะเป็นฝั่งของคาตาคุรินะผมว่าเนี่ย เกรียนเกิน งั้นเดี๋ยวเราลองสี่ตัวเลยป่ะล่ะถ้าจบนี้ถ้าจบนี้เดี๋ยวผมขอใส่สี่ตัวเลยแล้วกันเป็นสี่พลเอกเลยนะครับผมก็คือสรุปแล้วตอนเนี้ยกลุ่มบิ๊กมัมมันชนะไปแล้วนะครับผมเพราะว่าหัวข้อผมจะทำเป็นสามพลเอกสู้กับกลุ่มบิ๊กมัมเนาะแต่ว่าทหารเรือมันไม่ไหวนะครับเราเลยแบบขอลองเพิ่มขอลองสลับสับเปลี่ยนหน่อยก็เปลี่ยนฟูจิมาแม่งยังไม่ไหวเลยอะต่อไปก็ต้องเปลี่ยนเป็น <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนเนี่ยต้องเพิ่มนะครับผมขอกำลังเสริมหน่อยไอเรียกตัวคิซารุกลับมาแล้วกันดูไม่ไหวเลย ไหนคิซารุเรา ผมขอใส่คิซารุไปนี่มาสิทีนี้ สี่สามนะครับผมมันต้องเจอลุมแล้วโอ้โหดูจับสี่เลยว่ะ เกินไปแต่ก็น่าจะมีไม่มีผลหรือเปล่าวะเพราะว่าฟูจิมันตีโดนไอคาไอคาตาคุริมันตีโดนทุกตัวเหมือนเดิมไง ปั๊บดูดิแม่งจับหมด โหเลื่อนเหลือตัวละครึ่งแล้วอ่ะสามตัวหลังอ่ะ ยกเว้นไอ เนี่ยเอ้ยได้แช่แล้วเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยก็คือแบบถ้าคาตาคุริมันไม่ได้เปิดหลบหลีกมันจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับผมก็คือฟูจิโทระจะผลักไปปุ๊บคุซันก็จะแช่โดนหมดเลยนะครับผมโดนสวนกลับจังหวะเดียวว่ะแม่งต้องลุมต้องลุม ต้องลุมสี่ตัวก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าถามว่าลุมเนี่ยมันมีผลไหมคิสรุมีผลไหมมันมีผลตอนต้นเกมนะครับก็คือทำให้แบบ ทีมของทหารเรือมันปล่อย skill เร็วขึ้นเนาะก็เลยเป็นจังหวะที่ฟูจิมาผลักตอนคาตาคุริไม่ได้เปิดหลบหลีกพอดีนะครับผมซึ่งถ้าคาตาคุริเปิดหลบหลีกอ่ะมันจะสู้ไม่ได้ เรียบร้อยส่วน โอ้โหผมว่าจะเอาคาตาคุริให้ดูผมอัพเป็นเลยเขาหวาดเสียดายเพราะว่าคาตาคุริอ่ะถ้าสมมุติว่าเราอัพแค่เลเวลหนึ่งอ่ะมันก็หลบหลีกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าผมอัพเป็นเลเวลร้อยแล้วเมื่อกี้นะก็โอเคครับผมสำหรับคู่นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสรุปว่าเป็นฝั่งของ ไอ กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับผมบิ๊กมัมก็ชนะไปแล้วสำหรับคู่หน้านั้นจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการเปิดโหวตเหมือนเดิมแล้วกันอาจจะเป็น ตัวละคร เลลี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตอนนี้ผมก็อยากลองเอาเลลี่กับไอฟูจิโทระเหมือนกันนะครับผมจะได้รู้ว่าตัวละครไหนมันจะเก่งกว่ากันหรือผมอาจจะไปทำเป็นทีมทีมเดิมแต่ว่าใส่หินเหมือนลูฟี่กับไอคาตาคุริอย่างนี้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำใส่หินนะครับผมนี่อาจจะเป็นโดฟามิงโกหรืออาจจะทำเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมตอนนี้ก็อยากจะลองเอาเจ็ดเทพไปสู้กับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กบิ๊กมัมเหมือนกันเพราะว่าเหมือนไอ้บิ๊กมัมมันจะแข็งแกร่งมากนะครับผมขนาด บิ๊กมัมยังไม่มานะขนาดลูกเรือมันยังโหดขนาดนี้ก็เนี่ยถ้าผมเอาโดฟามิงโกไปสู้กับคนอื่นอ่ะมันจะโกงเนาะก็คือมันจะบังคับได้แต่ว่าคาตาคุริมันเกรียนนะครับผมเราต้องเอาโดฟาไปปราบก็เดี๋ยวผมจะหาไปสามตัวแล้วกันตัวที่เกรียนๆน่าจะไม่มีแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นตายเหี่ยวปะตายเหี่ยวน่าจะโกงสุดแล้วนะครับผมในไอเจ็ดเทพโกงคือมัน damage เยอะเนาะนี่น่าจะเป็นสามตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือใครอยากให้เอาเจ็ดเทพตัวไหนนะครับผมรวมโหวตข้างล่างได้เลยหรือเป็นเป็นคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมว่าเจ็ดเทพโจรสลัดตัวไหนอ่ะสามตัวแค่สามตัวนะเพราะว่าผมจะทำสามสามนะครับจะได้เอาไปสู้กับ กลุ่มของบิ๊กมัมนะครับผมว่ามันจะไหวหรือเปล่าถ้าเป็นสามตัวนี้โอกาสที่สู้ได้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่ามี damage แล้วก็ไอตัวไอพวกโซโลนี้มันไม่ได้อยู่นี่หว่า เซนโงคู่นี้ก็น่าจะแบบแต่พวกนี้โกงนะครับผมที่จะแบบฆ่ามันได้ไงแต่ถ้าตัวอื่นก็น่าจะยากอยู่อะอาคายนุยังไม่ไหวนะปกติแล้วหนึ่งหนึ่งอาคายนุต่อยหมัดเดียวอะมันตายนะแต่ว่ามันมีหลบหลีกไงก็เลยยากหน่อย เอาเป็นว่าเป็นเจ็ดเทพแล้วกันนะครับผมคู่หน้าเดี๋ยวผมโหวตเป็นเจ็ดเทพแล้วกันเป็นคู่นี้ส่วนสามตัวไหนอ่ะผมจะให้เพื่อนๆโหวตแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมตัวละครไหนได้รับการโหวตเยอะสุดผมจะเอาเข้ามา ย้ำว่าโหวตแค่สามตัวนะครับผมจะเป็นสาม ตัวแทนของเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วกันเรามาแค่สามตัวเนาะก็จะมาเป็น ล้มโจรสลัดบิ๊กมัมผมก็ไม่แน่ใจว่าจะล้มได้หรือเปล่านะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ